สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย นี่ดูนะ ผมอยากจะพูดให้ฟังว่า ต้นยางพาราเนี่ย ถ้าเปรียบนะเปรียบเหมือนกับวัวนมนะ เปรียบเหมือนวัวนม เพราะอันเนี้ยเรากรีดวันเว้นวันนะวัวนมนั้น รีดวันละสองสองสองครั้งนะทีนี้วัวนมเนี่ยเราจะไปเลี้ยงเหมือนวัวพื้นเมือง แล้วจะให้นมนมมันเป็นไปไม่ได้ครับ ยางพาราเหมือนกัน ในเมื่อเขาให้น้ำยางอย่างนี้นะ เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษครับนะ ดูได้เนี่ยครับไม่มีปุ๋ยชนิดไหนในโลกนี้ทำได้อย่างนี้นะผมย้ำอีกครั้งครับว่าไม่มีปุ๋ยชนิดไหนไม่มียาเร่งชนิดไหนที่จะเร่งได้ขนาดนี้ครับนอกจากขี้ไก่นะ เราใส่ขี้ไก่ใส่ขี้ไก่บนพื้นดินนี่แหละ ไร่หนึ่งเราใส่ไป สองตันครับนะแต่ว่าห้าปีใส่ครั้งหนึ่งนะห้าปีใส่ครั้งหนึ่งทางรากใส่ขี้ไก่นะทางลำต้นทางลำต้น ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะเดี๋ยวนี้เราทำ น้ำหมักสำเร็จรูปด้วยก็มีนะเพื่อให้ท่านเอาไปทดลองใช้กับกับกับไอ้พืชสวนครัวท่านได้ครับนะนี่เราฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็ม ผสมซุปเปอร์เอ็มนะนี่ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับ กล้องมาใกล้ๆนะกล้องมาใกล้ๆนะ ถามว่าทำไมมันออกมากขนาดนี้ ดูครับดูเปลือกนะดูเปลือก เซนกว่าๆนะนี่ นี่หน้าสองนะหน้าสองหน้าสองครับ หน้าสอง แล้วผมผมบอกกับพี่น้องเลยครับว่า ต้นยางต้นนี้นะจะอยู่ได้อีกเจ็ดสิบแปดสิบปีนู่น นี่ ไม่ใช่ว่ายี่สิบปีแล้วโค่นทิ้งนะ ย้ำอีกครั้งครับว่าต้นยางเนี่ยมันมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนมันมีอายุเป็นร้อยปีนะ ย้ำอีกครั้งครับย้ำอีกครั้งนะ ในถังนี้เจ็ดมีดนะ ไม่มีปุ๋ยชนิดไหนใส่ได้อย่างนี้นะ นอกจากปุ๋ยคอกนะครับ และยาเร่งยี่ห้อไหนในโลกเนี้ย ก็เร่งไม่ได้ขนาดนี้ครับ นี่คือเรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริง ผมยืนยันว่า นี่คือข้อเท็จจริงที่พูดในวันนี้ครับเพราะถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะอย่าลืมนะครับสงสัยนะสงสัย อ่าโทรมานะถ้าอยากจะมาศึกษาดูงานโทรมานะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนามาพิสูจน์ครับแต่ถ้ามาไม่ได้ครับนะเข้าไปดูที่ เพจซุปเปอร์เอ็มโดยครูสะเอ็มนะหรือไม่ก็ดูใน YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนาสวนยางอยู่อำเภอโคกศรีสุวรรณจังหวัดสกลนครครับอย่าลืมในโลกนี้ไม่มีปุ๋ยชนิดไหนทำได้ครับนอกจากปุ๋ยคอกเท่านั้นนะย้ำนะนอกจากปุ๋ยคอกเท่านั้น และ เพื่อไม่ให้ราที่มากับปุ๋ยคอกก่อโรคครับนะฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็ม ผสมซุปเปอร์เอ็มครับนะสวนยางของท่านจะให้น้ำยางแบบนี้และที่สำคัญคือสวนยางของท่านจะไม่มียุงโดยเด็ดขาดสวัสดีครับ